อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักของวิศวกรรมแม่โจ้ที่แบบไม่กลับกองนะครับ ผ่านมาแล้ว 10 วันนะครับ เราก็จะมีการเติมน้ำเข้าไปในกองนะครับวิธีการก็คือเราจะใช้ พอดีเรามีตัวนี้เราจะเอาไม้นะครับ เสียบเข้าไปในกอง เสียบเป็นแนวเฉียงอย่างนี้นะครับเสียบ ปุ๊บมาถึงพื้นประเด็นคือเราต้องการหาอะไรก็ได้ที่เสียบลงไปแล้วเราทำให้มันเป็นรูแล้วเราจะใส่น้ำเข้าไปในรูนะครับ แล้วเราก็จะ เติมน้ำเข้าไปในรูนี้ นะครับ เติมจนกว่ามันจะล้นออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราจะเพิ่มความชื้นให้ข้างในนะครับ เพราะว่าข้างในมันอาจจะมีการแห้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ ปิดนะครับปิดรูเพื่อป้องกันให้ความชื้นมันออก ตัวต่อไปเราก็จะวัด ห่างจากเดิมประมาณ 40 เซนนะครับ จากจุดนี้ ห่างไป 40 เซนจนรอบกองนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งด้านนู้น ทีนี้วิธีวัด 40 เซนวัดยังไงนะครับ เราเอามือเราเลยก็ได้นะครับเนี่ย2คืบนะครับ ก็เราวัดมา 40 เซนคือ2คืบนะครับก็1 2คืบก็จะประมาณนี้ แทงจุด ถึงพื้นเสร็จแล้ว เราก็จะเติมน้ำอีก แต่ว่าเดี๋ยวเราทำเป็นรูไล่ไปจนครบก่อนแล้วเราค่อยเติมน้ำรอบเดียวก็ได้นะครับ มันอาจจะเป็นโพรงนะ เดี๋ยวเราก็จะเติมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นรูทำเป็นรูนะครับ แล้วก็เติมน้ำเติมน้ำเสร็จก็ปิดรูนะครับ เพื่อให้ข้างในเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่จุลินทรีย์มันจะได้ทำงานได้ดีนะครับ อันนี้ก็ทุก10 วันนะครับ